คือหนังเนี่ยมันต่างกันสมมติเราอ้วนเราเหี่ยวมาอย่างครูเงี้ยคือ
เฮ้ย
จะอธิบายไงอธิบายไม่ต้องมือก็ได้อธิบายเข้าใจไงมือไปแต่งโอ้ไม่ได้คิดอะไรหรอกแฟนผมสวยกว่าครูอีก
เออ ให้เกียรติครูหน่อย
โอ้สมมติผู้หญิงมา
เออ
ขาลงปล่อย
เวลาผู้หญิงไป
เมียมา
ใช่
สาวๆมา เมียมา เมียมา
เฮ้ยเฮ้ย โอ้ปวดหัวเนี่ย
อ๋อ
ช้าๆเนี่ยขึ้น
โอ้โหสั่งครูเลยเนี่ย
อะไร
เราเป็นนักเรียน
เออ
เรามีสิทธิ์มาสั่งอะไร
อ ยู่สองเทปอยู่สองเทปอีหนูเอ้ย
มือ
ฮะเป็นนักเรียนมาสั่งอะไร
เขาเป็นครู อ่ะ
อ้าวไหนขึ้น
ไป อย่างนี้เท่าไหร่ครับครู
อะไร
เดี๋ยวค่าเรียนอ่ะค่าเรียนอ่ะค่าเรียนอ่ะอยากไปเรียนแล้วไง
เฮ้ยอะไร
เอางี้คอร์สเท่าไหร่เดี๋ยวคอร์สเท่าไหร่
โอ้วันหลังก็พูดให้มันจบ
เออ
เป็นคน
วันหลังจะถามหันมาถามทางนี้
โอ้ย
คืนละ 3,500
โอ้โห
ไม่ได้
ถูกมากเลย
ยังไงอะครู
ถูกอะไรอะแพง
เอา แพงเหรอ
700ก็พอแล้ว